สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องวิชัย ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีครับ ห้า วิธีเก็บเงินให้อยู่หมัดนะครับ ครับก็ไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับ ครับ เก็บวิธีหนึ่งนะครับ เก็บเงินไว้ในบัญชีนะครับ ไม่ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ครับวิธีนี้ก็เป็นการเซฟ เอ่อ ให้เราไม่กดตังออกมาใช้แบบง่ายๆนะครับ ถ้าจะไปกดตังก็ต้องไปธนาคารนี้ครับ อ่า ไปตามเวลาที่กำหนดนี้ครับ ครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องเอาออกมาใช้ครับ เก็บไปเรื่อยเลยครับ ในบัญชีนี้ ครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับมาฝากกันนะครับ ครับมาดูวิธีต่อไปเลยครับ ครับ วิธีที่สองก็คือฝากประจำนะครับ วิธีนี้น่าจะคุ้นหูกันดีนะครับ กับฝากประจำ เพราะว่าน่าจะมีทุกคนนะครับที่ทำอยู่ครับ ก็เราอาจจะได้เงินเก็บอย่างนี้เนาะ เป็นก้อน สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี หรือว่าจะเป็นปี สองปี สามปีเป็นอย่างเงี้ยครับ เพื่อ เอ่อ เป็นเงินเก็บของเราแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ครับวิธีที่สามนะครับ เก็บตังเหรียญนะครับ เหรียญห้า แต่ผมแนะนำเป็นเหรียญห้ากับเหรียญสิบนะครับ มันจะเก็บง่ายกว่าเพราะเหรียญบาทนะครับ เพราะว่ามันดูเยอะเกินไปนะครับ ครับ เหรียญนี่ก็ เอ่อ เวลาเราไปซื้อข้าวซื้ออะไรทอนมาเราก็เก็บไปเก็บไปนะครับ อย่าดูถูกมันนะครับ บางครั้งเราหยอดไปหยอดหยอดไปไม่รู้อะ เก็บมาอีกทีปีนึงนี่ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เอ่อ วิธีนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยทำกันดีนะครับ อ่า ถ้าได้อย่างนี้เราก็เอาไปแลก อ่า เป็นใบแล้วก็เอาไปฝากธนาคารอีกที หรือว่าเอาไปต่อยอดทำอะไรธุรกิจก็แล้วแต่นะครับ วิธีนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมว่า แต่ก็ต้องมีวินัยนิดนึงนะครับ ห้ามแคะห้าม ห้ามแคะห้ามเอาออกมาใช้ก่อนนะครับ ครับวิธีที่สี่นะครับ เก็บเงินไว้กับคนที่ไว้ใจได้นะครับ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่แฟนก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ ใครที่เก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่ก็ลองวิธีนี้ได้นะครับ อ่า ครับมาดูวิธีห้ากันบ้างครับ ครับเมื่อเงินเดือนคุณออกคุณต้องเก็บก่อนเสมอครับ ไม่ว่าคุณจะมีหนี้เท่าไหร่ถ้าคุณอยากจะเก็บตังค์ไว้คุณก็ต้องโอนเข้าบัญชีไว้ก่อนเลยไม่มากก็น้อย และอย่าหลงถอนออกมาเชียวละ จ่ายให้ตัวเองก่อนก่อนที่จะไปจ่ายให้คนอื่น รับรองครับวิธีนี้ โอ้ปีหนึ่งมหาศาลเลยครับผมว่า แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของเราด้วยนะครับ อะไรที่เราไม่จำเป็นก็ตัดออกไปบ้างนะครับเราจะเก็บเงินอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าหวย ซื้ออาหารแพงซื้อของแพงๆ หรือว่าแบรนด์เนมต่างๆนะครับ เราอาจจะลดลดลงมาลดเอ่อของมือสอง ไออันไหนที่ไม่จำเป็นก็ ซื้อถูกๆไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ ของที่ไม่จำเป็นก็พยายามตัดออกไปก่อนก็ได้ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปกับผมจนจบนะครับ หวังว่าทุกคนได้ชมคลิปนี้แล้วจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์ และนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับ โอกาสหน้าผมจะทำคลิปไอเดียใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆมาให้ชมกันอีกในต่อกันนะครับ สวัสดีครับ